สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นคอมโบสกิลที่น่าจะยิงโหดยิงแรงที่สุดในเกม Free Fire แล้วนะครับคือวัดกัน1ต่อ1อัดตัวเนี่ยวัดสู้คนอื่นได้สบายๆอ่ะทุกคนก็จะมีสกิลของไคลอสมาโลแล้วก็โมโคนะครับเป็นสกิลที่เชื่อมโยงกันเอื้อต่อกันให้ยิงแรงมากขึ้นนะฮะทุกคนนะโมโคนี่ก็จะช่วย
Okay.
mark นะครับแล้วมาโลเนี่ยจะยิงศัตรูที่ติด mark แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วไคลอสทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าแม่งยิงแรงขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวนี้เราจะมาคอมโบเล่นด้วยกันนะครับจริงๆคอมเมนต์จากเพื่อนๆเนี่ยบอกให้ใส่ไฮยาโตะไปอีกตัวหนึ่งโดยที่ไม่ต้องใส่สกิลกดอะไรไปเลยแต่ผมมองว่าสกิลกดน่าจะสำคัญกว่าไฮยาโตะนะครับผมก็เลยใส่ทัศยะมาตัวหนึ่งนะทุกคนนะเดี๋ยวลองเล่นเซตนี้ดูก่อนก็แล้วกันนะครับถ้ามันยังไม่แรงพอเดี๋ยวลองไฮยาโตะไปตัวดีไหมเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันนะครับว่ามันจะแรงพอหรือเปล่านะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยครับร้านเติมเกม PowerPay นะฮะเติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัยไร้ refund 100% นะครับเปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับไม่มีวันหยุดเลยใครที่จะสนับสนุนผมหรือว่าสปอนเซอร์ของผมเนี่ยก็สามารถแอด Line ไปได้เลยนะครับ @PowerPay นะฮะทุกคนนะมีหลายเกมให้เติมมากครับไม่ว่าจะเป็นเกม Free Fire FC Mobile หรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายเล่นเกมอะไรก็เข้าไปสนับสนุนสปอนเซอร์ของผมได้นะครับผมมาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปวันนี้ดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
วันนี้เราก็มาอยู่กับสกิลของไคลอสอีกเช่นเคยฮะคลิปที่แล้วผมเล่นปืนฟาร์มาร์ใช่ไหมกับ M14 แม่งยิงแรงมากแป๊บเดียวตายไม่ถึงวินะฮะยิงแรงมากเลยขนาดไคลอสตัวเดียวนะไม่ได้คอมโบกับสกิลไหนเลยนะครับที่ยิงแรงแต่ว่าวันนี้ครับผมมาคอมโบกับมาโลแล้วก็โมโคนะพอดีว่ามีคอมเมนต์จากเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาด้วยบอกว่าพี่เล่นไคลอสกับมาโลแล้วก็โมโคหน่อยครับจริงๆมีไฮยาโตะอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าผมมองว่าสกิลกดน่าจะสำคัญกว่าไฮยาโตะนะผมก็เลยใส่ทัศยะเข้ามานะครับผมเอาไว้จุกยิงไกลๆสู้ไกลๆดีกว่านะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาลงที่คลังแสงไอวอลแล้วกันนะครับ
Okay.
เพิ่มความถึกให้ตัวเองหน่อยเพราะว่าเราไม่มีสกิลถึกมาเลยไม่มีจัสตินไม่มีแอนดู ต้องอาศัยบารมีของเกราะ4เอาไว้คุ้มกันเราทุกคน ตัวเราจะได้หนาๆถ้าเกิดว่าเราไม่มีเกราะ4เนี่ยผมว่าน่าจะ ตัวบางมากเอาง่ายๆนะครับผมคลิปนี้เล่นฟาร์มาร์ก่อนละกันนะทุกคนนะ เขาบอกว่ามาโล่เนี่ยเขาให้ใช้คู่กับปืนพวก SVD พวก AC80 อะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยลองแล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้ขอฟาร์มาร์ก่อนแล้วกันฮะไม่น่าจะมีตัวลงนะเมืองชายหาด
Okay.
เพราะว่ามันเงียบมากเลยในโดรน ตอนผมลงนี่ไม่มีจุดสักจุดนะครับจุดแดง ไปซื้อปืนสลิงก่อนละกัน เฮ้ยมีเสียง ตรงไหนวะ อุ้ยมองไม่เห็นมันอะ น่าจะแถวกำแพง โอ้โหฮะ มาดิเจ้มาดิเจ้ ขอวัดหัวเลยแล้วกัน งัดหัวคมๆ กูจะแตกกูก็แตก <laughs> โอเคตาย แป๊บนึงนะขอปัญญาแป๊บเผื่อมีเพื่อนเมื่อกี้ผมเห็นจับ3แล้วแหละแล้วจับ3กับฟาร์มาร์ส สวยดิ ต้องอัพ3นะฟาร์มาร์อัพ3น่าจะโกงก็มีแผ่นอัพด้วยสวย อัพเลยแล้วกันนะครับผม ซื้อแม็กเทพเลยคือจำเป็นมากนะต้องมีครับแม็กเนี้ยแม็กสั้นเนี่ย มันยิงเร็วขึ้นเยอะวิ่งเราก็ได้แล้วไม่จำเป็นต้องซื้อเอ้ยมีตัว โอ้ย แป๊บเดียวนะ ขนาดยิงไม่ค่อยจะโดนนะตรงนี้ เนี่ยเราเล่นไคลอสนะมันมีไอ้พวกไอ้จุดเขียวๆนะครับให้เราเติม EP ตลอดทุกคน มีเห็ดด้วยมันไม่กดตายด้วยยิงหัวมันจะหายไหมวะไคลอสอะ ผมกลัวเลือดไคลอสมันลด
Double kill.
ปะ โอ้โหไม่เหลือเฮีย <laughs> ไม่เหลือเมื่อก่อนมันไม่ลดนะถ้ายิงหัวใช่ปะเดี๋ยวมียิงนะตรงที่เรายิง ตายไว้ตัวหนึ่ง นี่ไงบนบ้าน ดาวครับ แรงจัดว่ะ <laughs> อู้แรงเกิน แรงไปเป้า ซ้ำแม่งเลยตัวเดิมด้วยใส่ชุดเดิมเป๊ะเฮ้ยมีตัว วิ่งไกลๆเห็นปะ ดูดิ เฮ้ย ซ้ำไปเลย
Kill.
มีแรงจริงอันนี้ฟาร์มาส2นะ ยังไม่ได้อัพ3นะทุกคน ข้อเสียเลยคือแม่งเปลืองกระสุนนี่แหละปืนฟาร์มาสอะต้องเก็บกระสุนไว้เยอะๆเฮ้ยมีตัวเหยียบนั่นนะมีตัวเหยียบ airdrop เอาเหยียบฝั่งนี้ด้วย เหยียบฝั่งนี้ด้วยไม่ถึงวิ คือถ้า reflex ช้านี่เสร็จเลยอะทุกคน คือ reflex ต้องเร็วอะโดนสกิดปุ๊บต้องตั้ง ice wall ถ้าไม่งั้นนะ มัวแช่นะเรียบร้อย <laughs> ต่อให้ปฏิกิริยาเร็วก็น่าจะตายนะทุกคนมันไม่ถึงวิไงแล้วใครยิงมันอะ อยู่ไหนของมันไม่รู้วะทุกคนปล่อยแม่งก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูจุดรวมพลนะฮะว่ามีตัวหรือเปล่า จุดรวมพลแม่งก็ไม่มีเฮ้ยมีตัวขวา2ตัวฮะแป๊บนึง น่าจะมีเหยียบ airdrop นะใจเย็นใจเย็นรอมันนิ่ง รอมันนิ่งรอมันนิ่งแล้วโซเนียติดเรียบร้อยดาว ทำอะไรอะ ปังออกมาทำอะไรไม่สาวน้อย อุ้ย น่าจะชุบกันได้นะทุกคนแป๊บนึง ชาร์จครับผมชาร์จ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ดาว ดาวมาดิ ต้องระวังดีๆนะเผื่อมีอีก เก็บแต่ยาใหญ่ก็พอ ยาเล็กทิ้งแม่งไปเลย
Rampage.
7 คิวครับตอนนี้มาดิ เนี่ยได้เติมไคลอสอีกแล้วเห็นปะ คือมันมีเรื่อยอ่ะมันมีเยอะจุดแบบเนี้ย เราต้องจำจุดไว้ด้วยถ้าจะเล่นไคลอสนะ
Okay.
บวกกับเห็ดมันก็มีให้เล่น ใช่ปะ คือไคลอสเดี๋ยวนี้เล่นง่ายทุกคนมี EP ให้เติมมีเห็ดให้กินอะไรแบบเนี้ย โอ้ย ล่วงเฉย ไม่มีเลยเหรอลงกันนะฮัลโหล เฮ้ยมียิง airdrop ปะยังไงยิง airdrop จริงด้วย ลงเอาเลยครับ เอายืนทำไรจะยิงสลิง <laughs> จะยิงสลิงเรียบร้อย อย่านิ่งอ่ะอย่ายืนนิ่งอ่ะ ถ้ายืนนิ่งแม้แต่วิเดียวคือไม่รอดนะครับผม เมื่อกี้มันจะยิงสลิงเราลงมาปล้นสลิงมันก่อน มันมีแน่นอนล่ะปืนสลิงสลิงเราจะหมดด้วยแล้วปืนสลิงแม่งสำคัญด่านเนี้ย มีตัวโหนฮะ จอดเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้น จอดเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้นอุ้ยมันแรงไปเปล่า เฮ้ย ไอแรงไม่เท่าไหร่มันรัวนี่แหละฟาร์มาร์อะแม่งเมื่อก่อนนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะ เมื่อก่อนนี้ไม่เคยอยากจะจับเลยมันยิงยากแต่ตอนนี้แม่งเริ่มติดใจแล้วพอได้ฝึกเล่นได้อะไรแม่งยิงรัวจริง ต้องมีตัวแน่นอนเพราะมันโหนจากนี้ต้องมีเพื่อน ผมขึ้นแท่นยิงฟรีก่อน เฮ้ยมีคนชุบ ชุบเหรอเรียบร้อย <laughs> แรงเกินโอ้ยมีตัววิ่งซ้าย แบบนั้นกระสุนจะหมดทุกคน มันเปลืองกระสุนนะปืนนี้แม่งต้องลงไปเก็บ หายละ ของเต็ม ซื้อได้2แม็กเองเราเวลแล้วเวล2เนาะ โอเคมาฟาร์มา3แล้วครับ มาดูฟาร์มา3มันจะลั่นขนาดไหน อ้าวล่วง อุ้ยมีเซเรียสด้วย ผมไปเก็บเงินเฮ้ยมีตัวหลัง นี่ไง อุ้ยขนาดวิ่งอยู่แม่งโดนทุกเม็ด บ้ากระมัง เฮ้ยมาอีกตัวนึง มาอีกตัวหนึ่งอุ้ย มันแรงเกินไปปะวะ <laughs> อุ้ย แรงเกิน น่ากลัว ตรงนี้มันน่าจะชุบกันได้นะนี่ไงเพิ่งมาแล้ว วิ่งไปไหนแล้ววิ่งไปไหนแล้ว ดอกละ30กว่าแล้วแม่งรัวขนาดนี้ทุกคนคิดดู ปนของมันก่อน ตอนนี้ต้องการกระสุน ทิ้งอะไรต้องทิ้งยาใหญ่เหรอ ยาใหญ่กูกี่กล่องเนี่ย9โอเคได้อยู่ เก็บยาใหญ่อย่างเดียวพอยาเล็กทิ้งแม่งให้หมด คือสิ่งที่จำเป็นตอนนี้คือกระสุน ไป ยิงกันเดือดจัดเลยครับเอาเรามีตัววิ่งมา ดูดิ60เนี่ย60 40 50อย่างแรงแล้วมีตัววิ่งมาตรงนี้ตัวหนึ่งนะ เนี่ย เฮ้ยแล้ว17มาไงวะ damage 17มาไงวะ โดนอะไรของมันวะ มีตัวยิงกันตรงนี้นัวครับดาวหนึ่ง จะตาย เอาลัดสวย นี่เจ็บใจไหมล่ะ ทั้งลัดทั้งยิงล้มด้วย มีตัววิ่งล่างนะใช้แบบล่างแป๊บนึง ตัวชุบ สวยที่ตัวเนี้ยดาว แม่งเอ้ย กระสุนจะหมด เจริญพรญาติโยม เอาวิ่งออกมาทำอะไรอีกวิ่งมาทำอะไรอีก มันมีตัวลงอีกแม่งเอ้ยมันชุบกันได้ แป๊บนึงนะ ไปเลยจ้า ไปปนกระสุนมันด้วยเรามีตัวลงอีก นี่ไง แรงมาก แป๊บนึงผมปนกระสุนก่อนกระสุนหมดแล้วไม่มียิงแล้ว ผมจะเน้นระยะไกลนะทุกคนนะ อ้าว นี่ไงดาว ทำก่อนมีเสียงอีกซ้ายมือ ตัวโคโน่นี่แหละ มีปัญญานะ ข้างใน ดาววิ่งตัว ไอวอน เฮ้ย ไอ้ตุ๋ยพี่ตุ๋ย ยาวก่อนเลยครับอันดับแรก กระสุนกระสุนกระสุน ไม่มีกระสุนในอาเลยเหรอ ไม่มีกระสุนในอาเลยทุกคนแป๊บนึง ออกทางนี้ฮะต้องลงล่างก่อนแม่งเยอะจัดเสียงตีละงมเลย ไปเลยจ้าขอชิงก่อนเอ้าเลยสองตัว เลยสองตัวสวยดี18 คิวแล้วเหรอไปยิงตอนไหนวะ เฮ้ย <laughs> ยังเอาจะมีเสียง ไม่ใช่เราซ้ายมือ ไม่รู้ข้างในนี้ข้างล่างเอาข้างล่าง โดนผมแพ้ละ ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะสปีดตามไปไหนล่ะ โป้ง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 เฮ้ยไม่ตาย หายละ หายละ เย็นรุ่น เย็นรุ่น มาดิอ้า อะไรวะ <laughs> แม่งเลือดมึงเท่าไหร่อ่ะดูผมยิงมาดิ266โอ้โห สกิลอะไรของมึงมาเนี่ย จบจัดตายโง่จัด <laughs> โอเคคุณผู้ชมแรงจริงฮะทุกคนนะคอมโบนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ